สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับในห้องเรียนของ SketchUp University ของเรานะในหลักสูตรวิชา SketchUp Bim Tool นะครับ ก็ตอนนี้มีนักเรียนอยู่ประมาณ 500 กว่าคนเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมนะเป็นผู้สอนนะครับอาจารย์ป๊อบนะสุทธิพงษ์สงการนะครับจะมาพูดคุยกันในซีรีส์คลิปวิดีโอนี้นะครับเรียกว่า Cost Code ครับการสร้าง Cost Code ของเราเองและทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Cost Code ครับ Cost Code คืออะไรนะครับรหัสต้นทุนนะคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับก็ตอนนี้เป็นบทนำก่อนนะครับเพื่อจะนำไปสู่หลักสูตรของเรานะครับในการที่จะให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ก็ ถ้าใครทำงานราชการนะครับทำงานราชการเนี่ยนะครับจะเห็นเลยนะว่าจะมีนี่วิธีการคิดนะครับหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคารสำหรับงานราชการนะครับก็เป็นของกรมบัญชีกลางนะครับก็จะมีเอกสารอธิบายโน่นนี่นั่นเยอะเลยครับก็ถ้าไปที่นะครับแผ่นที่33นะครับจะมีหัวข้อนะครับตาราง boq นะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็เป็น นะครับจุดอ้างอิงนะให้สำหรับการทำเอกสารปล.4 นะครับเพื่อ estimate งานราชการนะครับซึ่งตัวนี้เองก็มีหัวข้อเยอะแยะเลยนะครับนี่แหละครับคือหัวข้อ boq นะซึ่งต่อไปนี้นะครับรหัสตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ จะเรียกว่า cost code ละกันผมจะเรียกว่า cost code ละกันนะครับ cost คือราคา code คือรหัส ซึ่งนะครับรหัสตรงนี้ครับสำคัญมากเพราะว่ามันจะช่วยแจกแจงนะครับว่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับใน โครงการก่อสร้างของเรามีอะไรบ้างนะเราแบ่งผลงานยังไงนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับในราชการครับส่วนในงานเอกชนเนี่ยนะครับตอนนี้ถ้าใครติดตามอยู่ก็จะมี cost code ของวสท.ซึ่งค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมก็ไปนะครับเข้าสัมมนามาก็เอาตัวอย่างมาให้ดูบริเวณนี้นะครับอันนี้ให้ดูแต่เราไม่ได้ทำนะเพราะตรงนี้เองก็ยัง นะครับมีแบบน่าจะมีแบบว่าเป็นลิขสิทธิ์อยู่นะครับเราก็เอามาใช้นี่อาจจะนะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตก่อนนะครับก็ให้เห็นว่านี่คือ cost code ดังนั้นเองนะครับถ้าเราดูเนี่ยงานราชการดูง่ายกว่านะก็คือว่าเอาง่ายๆครับ cost code คืออะไร cost code ก็คือรหัสต้นทุนแหมแปลตามตัวรหัสนะครับซึ่งตรงนี้เองจะช่วยแจกแจงนะครับต้นทุนของเราอะค่าเดินทางค่าน้ำค่าไฟค่าซื้อของต่างๆค่าโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ใช้จ่ายในงานก่อสร้างของเราเนี่ยแล้วเราก็มาแบ่งเป็นรหัสรหัสรหัสแล้วรหัสนั้นก็มาแจกแจงลงไปนะครับซึ่ง ประโยชน์ของมันก็คือเอามาทำ boq ก่อนเลย Bill of Material นะครับปริมาณวัสดุแล้วก็ boq ราคานะครับจริงๆเอามาใช้ได้เยอะกว่านั้นนะครับวางแผนงานจัดส่งอะไรต่างๆเนี่ยแต่นั่นเองเนี่ยจุดเริ่มต้นของงานก่อสร้างเลยที่ยุคใหม่เนี่ยดิจิตอลนะครับเราจะต้องแจกแจง วัสดุอุปกรณ์ต่างๆให้แม่นยำตั้งแต่ครั้งแรก ด้วยหลักการคือ cost code ครับนะครับดังนั้นเองนะครับนี่คือหัวใจสำคัญดังนั้นทุกคนเริ่มเข้าใจนะว่าทำไมโค้ดตรงนี้จึงสำคัญมากดังนั้นทุกอย่างจะเริ่มต้นจาก cost code นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันนะว่าโปรแกรม SketchUp กับเครื่องมือนะครับที่แจกฟรีให้กับนักเรียนทุกคนในคลาสนะครับชื่อว่า SketchUp Bim Tool เนี่ยในหัวข้อหมวดเครื่องมือย่อยที่เรียกว่า Quick BOQ Quick BOQ จะช่วยในการนะทำงานโดยการลิงก์ cost code เข้ากับ Object ต่างๆ ที่อยู่ในโปรแกรม SketchUp แล้วคลิกครั้งเดียวจะสร้างเอกสารนะครับ Bill of Material Bill of Quantity ซึ่งอนาคตจะมีงวดงานแล้วก็มีแผนงานด้วยนะครับ อันนี้บอกในอนาคตนะ ปัจจุบันนี้ทำได้แต่ Bill of Material และก็ Bill of Quantity นะครับ คือ BOQ นะครับ กับตัว BOM นะครับ ปริมาณวัสดุของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่าหลักการเป็นยังไง ซึ่งบอกเลยว่าไม่ยากเลยไม่ยากนะครับ ก่อนอื่นใดนะครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ว่าผมเป็นใครนะแล้วมีประสบการณ์ทำงานอะไรบ้างนะครับ จึงมาเปิดคอร์สนี้ได้นะครับ ให้กับทุกคนนะครับ ก็ผมเองนะครับ ชื่อสุทธิพงษ์สงการอย่างที่บอกไว้แล้วนะครับ ใน community ใน social network จะเรียกผมว่าอาจารย์ป้อมนะครับ ผมเป็นวิศวกรสิ่งแวดล้อมนะครับ จบปริญญาตรีและปริญญาโทจากมหาลัยเชียงใหม่นะครับ แล้วก็มีประสบการณ์นะครับ ตั้งแต่การควบคุมงานนะครับ การขายโครงการ การ estimate โครงการนะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษานะครับ ในเรื่องการออกแบบ แล้วก็ก่อสร้างโรงไฟฟ้านะครับ ประเภทพลังงานทดแทนนะครับก็เรียก renewable energy นะครับ ซึ่งนะครับมีหลายโครงการที่ผมดูแลเนี่ยประมาณ 21 โครงการนะครับ มูลค่าเนี่ยนะครับ โครงการก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยก็เกิน 1,000 ล้านบาทนะครับ ในตลอดเวลา 12 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ปัจจุบันนี้นะครับได้นะครับ ก็มีงานนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปนะ ตอนนี้ก็ยังรับปรึกษาอยู่แล้วก็ออกแบบเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็มีการนะครับมาเปิดเพจนะชื่อบ้าน SketchUp นะครับ ก็ถ้าใครดูส่วนใหญ่ก็ดูจากผ่านเพจบ้าน SketchUp นะครับ ตอนนี้เรามีคนติดตามเนี่ยเกือบจะ 200,000 คนแล้วนะครับ เกือบจะนะครับ 200,000 คนแล้วนะครับ แล้วก็ผมมีช่อง YouTube นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เกือบ 60,000 แล้วนะครับ คนติดตามนะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ชื่อ 3deed.com จริงๆ ตั้งชื่อว่า 3DD นะครับ คนทั่วไปตอนนี้อ่าน 3D นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์สอน SketchUp ฟรีนะครับ แล้วก็มีการนะครับกำหนดตารางอบรมของเราด้วยนะ ผมก็มีคอร์สสอนนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะฟรีนะครับ ก็มีคนดูเนี่ยเฉลี่ยวันละ 500ถึง1,000 คนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์สอน SketchUp ฟรีที่น่าจะมีคนดูมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ เรามีการพัฒนาซอฟต์แวร์เพิ่มเติมเข้าไปครับ แล้วก็ BIM Tool ก็เป็นหนึ่งในนะครับ Q Group นะที่เราจอยกับอาจารย์ยุทธนา แล้วก็ทีมโปรแกรมเมอร์ต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีก่อนหน้านี้มีส้มตำนะครับ Surveyor ตอนนี้เราก็ develop มาเป็นตัว Quick BOQ แล้วก็ BIM Tool เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวงานของผมเองเป็นยังไงนะครับ ตัวงานของผมเองเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าผมเริ่มต้นการทำงานกับบริษัทเล็กๆนะครับ เราจะต้อง estimate โครงการแข่งกับบริษัทใหญ่ๆนะครับ ดังนั้นเองเนี่ย ผมเองนะครับเป็นคนชอบงานศิลปะด้วย แล้วก็เลยคิดวิธีการตอนนั้นเองเนี่ยซอฟต์แวร์ BIM มันมีราคาแพง โปรแกรม Revit ArchiCAD ตอนนั้นปี 2011 เนี่ยราคา ถ้าเป็น Revit ถ้าเป็นชุดของ Autodesk เนี่ยหลายแสนมาก ผมไม่บอกตัวเลขแล้วกันนะครับ เอาแบบเจ้านายรู้ราคาก็หนีไปเลยนะครับออกห้องประชุมไปเลย แล้วก็ ArchiCAD ก็แพงมากนะครับ ปัจจุบันนี้ราคามันลดลงมาแล้วนะครับนะแต่ก็ยังแพงอยู่นะ แต่ก่อนนี้หลายแสน ตอนนี้ก็เอามันเช่านะครับ ดังนั้นเองเนี่ยผมจึงต้องหาวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ โดยการใช้ SketchUp Model เข้ามาแทน ดังนั้นเองผมจึงเริ่มศึกษาการใช้งานโปรแกรม SketchUp ตั้งแต่ปี 2011 แล้วผมอันนี้คือโครงการมาปี 2012 จากเราเปลี่ยนการเขียน AutoCAD นะครับในช่วงนำเสนอโครงการแล้วก็วิเคราะห์โครงการนะ estimate ขายงานนะครับ แล้วก็ทำนะครับ present งานเสนองานนะครับนะซึ่งเราคาดหวังว่าถ้าเราได้งานแล้วนะครับเวลาเสนอโครงการปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะเอาโมเดลตัวนี้ไปต่อยอดได้ดังนั้นเองนะกลิ่นอายของการทำงานของผมเนี่ยมันจะไม่ใช่การสร้างโมเดลแบบสวยงามอย่างเดียว แต่จะเป็นการใส่พวกข้อมูลต่างๆ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ครับมีผลโดยตรงต่อเวลาได้งานแล้วนะครับ มันก็จะระบุว่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ มีอะไรบ้างนะครับดังนั้นเองเนี่ยถ้าใครนะครับสักคนหนึ่งนะจะดีโวตตัวเองหรืออุทิศตัวเองนะเพื่องานทำ Database หรือการทำกระบวนการทำงานแบบนะครับ BIM นะ Building Information Modeling บนโปรแกรม SketchUp เนี่ยนะครับก็คือผมคือหนึ่งในนั้นนะครับผมไม่ได้บอกผมเป็นคนเก่งที่สุด แต่ผมเป็นคนที่เริ่มต้นแล้วก็ลองผิดลองถูกล้มเหลวเป็นหลายครั้งมากนะครับผมเปลี่ยน Database เนี่ยนะครับการจัดการโมเดลเนี่ยนะครับวางแผนงานเนี่ยนะครับโดนด่าเละเทะเลยนะเป็น 4-5 รอบนะครับเพื่อให้เกิดผลที่ดีขึ้นนะครับไม่มีอะไรสำเร็จวันพรุ่งนี้ ถ้าเราไม่เริ่มต้นวันนี้ครับการเปลี่ยนแปลงก็เหมือนกันครับมันก็ต้องเริ่มวันนี้นั่นเองการเปลี่ยนแปลงในสิ่งใหม่ๆครับมันไม่มีใครทำไงนั่นเองในความล้มเหลวอย่ากลัวนะครับเพราะความล้มเหลวจะนำไปสู่ความสำเร็จนะครับอันนี้ตัวอย่างให้ดูงานแรกๆนะครับเราสามารถทำงานได้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับแบบนี้ครับก็เป็นโครงการที่ก่อสร้างจริงๆนะครับนี่นะเราเขียนละเอียดเลยนะครับดังนั้นเองเนี่ยการถอดวัสดุหรือการวางแผนงานตรงนี้มันมีความสำคัญมากนะครับเราไม่ได้เขียนแค่เล่นๆอย่างเดียวเพราะว่า Data ต่างๆเนี่ยมันสำคัญมากนะครับดังนั้นเองเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเองไม่ใช่คนสร้างบ้านโดย nature เอาง่ายๆคือผมไม่ใช่เป็นคนก่อสร้างบ้าน แต่ผมเป็นคนออกแบบและดีไซน์แล้วก็รับเหมาก่อสร้างพวกโรงไฟฟ้าแบบนี้ครับดังนั้นเองเนี่ยการสร้างบ้านเป็น detail ของงานโครงสร้างงานระบบที่มันเป็นงานเฉพาะทางของแต่ละคนถูกไหมครับดังนั้นเองเนี่ยต้องออกตัวไว้ก่อนว่าผมอาจารย์ป้อมนะครับสุริพงษ์สงกรานต์นะครับเป็นวิศวกรสิ่งแวดล้อมดังนั้นเองเนี่ยผมจะนะครับสอนทุกคนนะในคอร์สนี้นะครับในคลิปนี้นะซีรีส์นี้นะครับจะสอนวิธีการบริหารจัดการ cost code เป็นหลัก แล้วรวมถึงการเชื่อมต่อนะครับ Data เนี่ยเพื่อให้ทุกคนคลิกครั้งเดียวแล้วได้ boq เลย คลิกครั้งเดียวแล้วได้ boq เลยนะครับเรามาดูหลักการง่ายๆของบ้านดีกว่าเพราะว่าหลายคนบอกว่าดูตรงนี้แล้วมันงงมาดูบ้านง่ายๆก่อนดีกว่าว่ามันเป็นยังไงครับ ถ้าจะเปลี่ยนมาเป็นบ้านนะครับแบบนี้นะครับโอ้โหหลายคนคงจะเห็นนึกภาพออกง่ายๆเพราะว่าคุ้นเคยนะครับแต่จริงๆต้องบอกไว้ก่อนว่างานก่อสร้างเนี่ยไม่ได้มีแค่บ้านอย่างเดียวนะมันมีเยอะแยะมากมายก่ายกองในโลกเลยนะครับนะดังนั้นเองแต่บ้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทุกคนเห็นนะแต่ต้องได้ดังนั้นใครก็ตามที่อยากจะมาสู่โลกของการทำ cost code ให้องค์กรแล้วคลิกเกิด boq ทันทีเลยเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากบ้านนะครับดังนั้นเองเนี่ยหลักสูตรของเราเนี่ยจะโฟกัสไปที่บ้านแม้แต่คนนะครับที่นะครับเข้ามาเนี่ยนะครับจะทำงานไม่อาจจะไม่สร้างบ้าน นะครับแต่สามารถจะเรียนรู้ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราจะสอนคอร์สนี้นะครับให้ไปทำโน่นนี่นั่นทำเครื่องบินทำรถถังทำสะพานทำถนนนะครับทำนะครับงานสวนหรือแม้แต่งานแบบโคกหนองนาอย่างเงี้ยนะครับที่มันเป็นงานเฉพาะทางเหมือนผมมาเป็นงานโรงไฟฟ้าเนี่ยก็คงจะยากใช่ไหมครับดังนั้นเองเนี่ยพื้นฐานเนี่ยเราควรจะเอาอะไรที่มันง่ายๆนะครับ ก็ก่อนที่เราจะมาแจกแจงตามหัวข้อต่างๆนะครับไล่เลยนะเป็นหลายตอนนะครับเราต้องมาเข้าใจหลักการก่อนว่าเราจะได้อะไรจากหลักสูตรนี้แล้วเราจะได้อะไรจากการเรียนรู้ครั้งนี้นะครับก็เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูก่อนนะครับอันนี้คือนะครับเป็นเวิร์กช็อปของนะครับนักเรียนรุ่นที่1นะครับนักเรียนรุ่นที่1ของเราก็300กว่าคนรวมถึงคนที่ย้ายมาจากส้มตำเซเวียร์อีกประมาณ 500-600 คนนะครับก็ เอาพูดง่ายๆใช้ BIM Tool เนี่ยตอนนี้ผมว่าน่าจะเหยียบ 1,000 คนละนะครับแต่นักเรียนในรุ่นแรกของเราที่ลงทะเบียนมาก็คือ300 คนแล้วก็รุ่นที่2นะครับเราจะเปิดนะครับเดือนหน้าก็จะตอนนี้มีคนสมัครมาแล้ว140กว่าคนซึ่งเป็นคอร์สที่หลายคนนะครับสนใจมากๆเลยเรามาดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเผื่อคนที่หลายคนที่มานั่งดูนะคลิปนี้แล้วก็สนใจนะครับนะก็นักเรียนสำหรับนักเรียนทุกคนด้วยตอนนี้ดูตรงนี้เป็นหลักนะครับโดยเฉพาะนักเรียนที่เข้ามาเรียนใหม่นะครับ วิธีการก็คือว่านะครับหลักการคือแบบนี้ครับง่ายๆเลยนะการจะคลิกครั้งเดียวให้ได้ Bill of Material หรือราคานะครับมันจะต้องมีการหลักการเรียกการฝัง Data การฝัง Information ครับลงไปในโมเดล นะครับคือเราต้องฝัง Information ลงไปในโมเดลซึ่งตัวนี้สำคัญมากๆการฝัง Data ลงไปในโมเดลนะครับก็คือชิ้นส่วนต่างๆเหล่านี้ต่อไปนี้เรียกว่า Object นะครับถ้าใครเรียน Basic กับผมนะครับนะก็จะเข้าใจหลักการแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปนะครับไกลนะเดี๋ยวจะอธิบายทีละช้าก็สำหรับคนที่นะครับสนใจเรียนรู้ SketchUp นะครับมาดูตอนนี้แล้วก็นักเรียนทุกคนนะที่มานั่งดูแล้วเฮ้ยผมพื้นฐานยังไม่แน่นเลยแต่ลงทะเบียนไปแล้ว หรืออะไรก็ตามเดี๋ยวผมจะ ลิงก์ให้ดูก่อนนะว่า เรามีนะครับ ช่องวิดีโอ ช่อง YouTube สอนการใช้งาน SketchUp นะซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่เรียงแบบซีรีส์ 88 ตอนเรียกว่า SketchUp Zero to Hero นะครับอยู่ตรงไหนครับลองมาดูกันเลยครับ ถ้าทุกคนนะครับไปที่ Chrome นะครับหรือเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆในโปรแกรมนะครับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับก็จะมี YouTube นะครับขึ้นมาไป search ช่อง YouTube นะครับก็จะมีช่องหนึ่งเรียกว่า SketchUp Home นะครับเป็นช่องของเราเองนะมีคนติดตามประมาณ 55,000 ละแล้วก็จะมีนี่ครับ Zero to Hero SketchUp ครับ นี่คือ playlist นะครับของผมนะครับที่ผมทำขึ้นมานะครับ เป็น playlist นะครับซึ่ง playlist ตรงนี้ครับจะสอนการใช้งานโปรแกรม SketchUp จากเริ่มต้นเลยนะครับ จนมีพื้นฐานแน่นเลย 88 ตอน ไม่ได้ขายนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ได้ขายนั่นเองเนี่ยถ้าใครอยากดูคลิปวิดีโอพื้นฐานเพื่อเริ่มต้นนะครับผมแนะนำว่าตอนแรกอาจจะยังไม่ต้องซื้อคอร์สใครก็ได้อยากจะลองเริ่มต้นลองมาดูของเรา 88 ตอนนะบอกเลยว่ามีคุณภาพสูง นะเทียบเท่านะครับของที่มีราคาแพงเลยคอร์สต่างๆนะครับอันนี้มาดูได้เลยนะครับเพื่อเริ่มต้นนะอันนี้ผมทำให้เพื่อกับ community นะครับหลายคนที่อยู่แดนไกลหลายคนที่ไม่มีเงินนะครับเราก็มาเรียนรู้ตรงนี้แล้วก็มีอีกนะครับมีอีกชุดซีรีส์หนึ่งนะครับซีรีส์นี้กำลังทำอยู่นะครับก็คือการเขียนแบบ2มิติ นะครับการเขียนแบบ2มิตินะนักเรียนทุกคนมาดูตรงนี้นะครับ ถ้าใครพื้นฐานไม่แน่นมาดู Zero to Hero นะในส่วนที่เป็น SketchUp นะครับแต่ตอนนี้มี Layout ครับ Layout Zero to Hero คืออะไรครับคือการสอนเขียนแบบ นะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีคอร์สในอนาคตนะครับเพื่อจะสอนให้คนที่ไม่อยากใช้ AutoCAD ไม่ใช่ AutoCAD ไม่ดีนะครับ ไม่อยากใช้ AutoCAD เพราะว่ามันแพงและยุ่งยากหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้มาใช้ Layout เพราะ Layout เนี่ยจะช่วยเขียนแบบ2มิติได้ผ่านมาตรฐานนะครับณวันนี้มีหลายคนเอาไปใช้แล้วก็ได้นะครับผ่านมาตรฐานนะส่ง นะครับราชการได้เอาไปใช้งานได้จริงนะครับดังนั้นเองเนี่ยถ้าเรามี Quick BOQ ในการถอดวัสดุเขียน Cost Code แล้วมี skill การเขียนแบบอีกนะโอ้โหบอกเลยว่าโควิดก็โควิดเถอะเอาเราไม่อยู่นะครับนะอันนี้สำหรับคนที่นะเริ่มต้นใช้งานนะครับมาดูกันก่อนว่าเป็นยังไงครับหลักการคือว่าอย่างนี้ครับเราค้นพบว่าถ้าเราฝัง Data ลงไปใน นี่อันนี้คือโปรแกรมเช็ค Data นะครับถ้าเราฝัง Data นะครับลงไปเนี่ยในโปรแกรม SketchUp เนี่ยเราสามารถนะครับที่จะเช็ค ในการ report ได้เอาง่ายๆครับปกติแล้วเนี่ยเราทำงานทำไงรู้ไหมครับ เราทำแบบนี้ถูกไหมครับ เราจะเอาแบบมาแล้วมาแบบดูโน่นดีนั่นใช่ไหมแล้วก็เอาไป พิมพ์ใส่ Excel ซึ่งนี่คือวิธีที่ less productive วิธีที่แย่มากๆครับ ไม่ว่าใครจะใช้อยู่นะครับหรือยังไงตามแต่ผมขอ ออก นะครับออกความเห็นเลยแล้วก็บอกเลยว่าสำหรับผมนะครับมันเป็นวิธีที่แย่มากๆและมันเอาแล้วครับมันตกยุคแล้ว เพราะอะไรครับเพราะว่าการคิดแบบนี้ครับมัน error สูงและใช้เวลาสูงมากครับเพราะอะไรเพราะเราต้องมานั่งดูด้วยตาเปล่าๆนี่นะครับแล้วส่องแบบนี้ครับ อย่างนี้แหละครับเป็นที่ต่างประเทศเขานะครับต่างประเทศหรือประเทศต่างเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวิธีที่แย่มากๆและต้องเลิกใช้ครับ เพราะณวันนี้มีเทคโนโลยีที่ดีกว่าครับ เราสามารถเขียนโมเดล3มิติแบบง่ายๆ ไม่ต้องเขียนละเอียดก็ได้เขียนเป็นเส้นเฉยๆก็ได้ เดี๋ยวในหลักสูตรของเราจะสอนวิธีการใช้เส้นธรรมดาเนี่ยก็สามารถจะวัดทุกอย่างได้แม่นยำหมดแล้วถอดออกมาแล้ว link Data ได้หมดเลยนะครับแล้วกดคลิกเดียวแล้วมันได้เลยนะครับ แล้วมีการตรวจสอบได้ด้วยครับ แบบนี้นะครับต้องเลิกนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยสำคัญมากๆนะครับที่เราต้องเลิกนะครับ ดังนั้นเองนะครับ อนาคตอันใกล้นะครับ มันจะมีงานแบบนี้เยอะมากก็เรียกว่าอาชีพ BIM Data นะครับ BIM Model ครับ BIM Modeler ซึ่งณวันนี้เองเนี่ยบางคนก็นะครับโฟกัสไปที่โปรแกรม Revit Archicad Allplan อะไรราคาแพง แต่จริงๆอนาคตจะมี SketchUp BIM นะครับที่รับจ็อบเนี่ยแล้วบอกโอ้โหบอกเลยว่างานเยอะมากๆครับ นี่คือตัวอย่างงานที่เรากำลังนะครับร่วมมือกับพัทยา Property นะครับเป็นบริษัทอสังหานะจากนั้นเขาจะมีเยอะมากนะครับไซส์ขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ได้ทำได้หมดนะครับ ก็มีการรับจ้างเขียน Database นะครับหรือเป็นที่ปรึกษาในการทำ Database พนักงานบริษัทแต่ละคนที่เรียนรู้นะครับ ก็สามารถจะเอาไปพัฒนา Database นะครับ Cost Code การจัดการข้อมูลนะครับ ให้กับองค์กรได้ ซึ่งจุดแข็งของ SketchUp กับ BIM Tool คือการที่เราสามารถสร้างของเราเองได้ สร้างด้วยตัวเองเพื่อตัวเอง อย่างแท้จริงนะครับดังนั้นเองเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าทุกคนจะสามารถเอาไปต่อยอดได้จริงนะครับด้วยงานตัวเองนะครับอ่ะโอเค หลายคนก็ยังงงอยู่ เอ๊ะมัน link Data ยังไงดูนะครับ นี่คือโมเดลที่เราเรียนในคลาสที่1นะครับ ซึ่งถ้าใครเรียนคลาสที่ 1 แล้วนะครับ อย่าลืมนะ กลับไปดูเวิร์กช็อปนะครับ ซึ่งเวิร์กช็อปเนี่ยผมตั้งใจทำขึ้นมานะครับ เพื่อให้ทุกคนนะครับสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ ไปดูนะนี่เกือบ 34 ตอนนะครับ เราทำเวิร์กช็อปไว้แล้วนะครับ ไปดูด้วยกันนะ วิธีการสร้างตรงนี้นะครับสำหรับนักเรียนกลุ่มที่1นะครับคลาสที่ 1 แล้วก็นักเรียนคลาสที่ 2 อย่าลืมเข้ากลุ่มด้วย แล้วก็ไปเรียนนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็ศึกษาก่อนเพื่อจะเวลาเรียนออนไลน์สดๆเนี่ยทุกคนจะได้เข้าใจนะครับนะอ่ะโอเค เรามาดูกันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงก่อนที่เราจะเริ่มนะครับนี่คือบทนำก่อนนะครับ ก็เรากดไปที่ Quick boq ซีรีส์นี้เราจะสนใจแต่ Quick boq เท่านั้นนะครับ เมื่อเราเข้าไป Quick boq แล้วนะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับทุกคนครับ Quick boq ต้องออนไลน์ตลอดเวลานะครับนะแล้วก็ทุกทุก4ชั่วโมงนะครับ จะมีการตรวจสอบเซิร์ฟเวอร์นะ ถ้าคลิกเข้าไม่ได้นะครับ แค่ปิดแล้วเปิดใหม่เท่านั้นเองครับ โอเค นี่คือหลักการง่ายๆครับ ในเวอร์ชัน 1.0 นะครับ เราจะมีการนะครับฝัง inform สอนวิธีการฝัง information ครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้กันนะ อันนี้ตัวอย่างให้ดูในคลาสของเราครับ เราก็จะฝัง information ครับ โดยที่นะครับเราจะลิงก์ Data ต่างๆ ที่อยู่ในโมเดลครับ เข้ากับ cost code ครับนะครับ cost code ซึ่ง cost code ก็คือเดี๋ยวเราจะเรียนรู้วิธีการกำหนด cost code ครับ ตัวนี้นะครับก็เรียก cost code แล้วเราก็ลิงก์ data เข้าหาข้อมูลนะครับของเรา คือ object แต่ละตัวเนี่ยมันจะต้องมี data ก็คือไอ้พวกความกว้างความยาวความสูง แล้วก็ใส่ราคาลงไปครับ แล้วก็ลิงก์ครับอย่างเงี้ยนะครับ link information อย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถจะลิงก์ได้ แล้วเรากดนะครับ นะครับ mapping หรือ sync data ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ตาราง Excel ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราจะรู้ว่าดินขุดเท่าไหร่ ดินถมกลับเท่าไหร่ ไม้แบบ เห็นไหมครับ เหล็กต่างๆครับ จะรู้หมดเลยเหล็กนะครับ DB16 เห็นไหมครับ มันจะบอกเลยว่าเหล็ก DB16 อยู่ตรงไหน ราคาเท่าไหร่ด้วยนะครับ นี่บอกไว้ก่อนว่านี่คือหลักการง่ายๆในการทำงานนะครับ และนะครับ การดึง Data ตรงนี้นะครับ เราสามารถส่งไปที่ Excel ถ้าไฟล์ใหญ่ๆมากๆนะครับ มันก็จะช้าเหมือนกันนะ แล้วก็ส่งไปที่ Excel ครับ เพื่ออะไร เพื่อจะทำ report นะครับออกมา ซึ่งนี่แหละครับ คือในหลักสูตรของเราเราจะสอนวิธีการทำซึ่งการจะได้มาซึ่งตรงนี้นะครับ ถามว่ามันยากไหม คือจริงๆไม่ยาก แต่มันจะเหนื่อยในครั้งแรก หลักการทำฐานข้อระบบฐานข้อมูลนะครับ มันจะเหนื่อยในครั้งแรกเท่านั้นเองนะครับ ท่านทำครั้งแรกจบนะครับ ทุกอย่างมันจบเลยทันที และนี่แหละครับคือการคิดราคานะครับแบบ real time นะครับในโปรแกรม SketchUp ซึ่งนะครับถ้าใครเรียนในคลาสที่1หรือทำเวิร์กช็อปนะครับ ก็จะออกมาแบบนี้ครับ เราสามารถจะกด BOM นั้นเวลาเปลี่ยนโมเดลทันทีครับ ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนทันที ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าโปรแกรมทั่วไปเนี่ยนะครับ คนเขียนโปรแกรมมาให้เราเนี่ยเขาจะบังคับให้เรานะครับทำ cost code หรือการทำตารางตามเขา การที่เราจะมา create ตารางเองเนี่ยแล้วก็แบ่งหมวดงานเองเนี่ยนะครับ มันจะต้องไปจ้างเขาเพิ่มนะครับ หรือเป็นการเขียนเพิ่มนะ ซึ่งมันเสียเวลา แต่นี่คือโปรแกรมที่สามารถที่จะนะครับทำ cost code ของตัวเองได้ คือรหัสต้นทุนหรือตารางของตัวเองได้ นั้นในหนึ่งองค์กรหนึ่งทีมงานเนี่ยก็จะมีนะครับนะ cost code นะหรือเรามีตารางของตัวเองครับ เพื่อ sync กับ database ขององค์กรนะครับ จุดกลมกล่อมตรงนี้สำคัญมาก แต่ละคนไม่สามารถทำงานเหมือนกันได้ เรามีจุดยึดเหนี่ยวนะครับ ก็เป็นมาตรฐาน แต่ทำยังไงให้องค์กรเกิด productivity เราต้องตกผลึกกันเองครับ ซึ่งจริงๆ เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ดังนั้นเองเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ วิธีการ sync data แล้วผมบอกกันเลยว่าชีวิตดีๆแน่นอนนะครับ เอาละตอนที่ 1 ของเรานะจะเริ่มต้นเรียนรู้นะครับ เรามาทำความรู้จักนะครับ cost code คืออะไร แล้วเราแบ่งหมวดงานยังไง ซึ่งเดี๋ยวผมจะอ้างอิงนะครับ ให้ทุกคนเริ่มต้นนะครับ โดยการสร้างรหัสต้นทุนของตัวเองจากนะครับงานราชการเลยแล้วกันอ้างอิงตรงนี้นะเพื่อให้ทุกคนไปประยุกต์แต่ผมเองต้องบอกไว้ก่อนผมเองไม่เคยทำงานราชการนะครับทำงานเอกชนต่างๆ นั้นการคิดอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ 100%นะครับตามหลักการราชการนั้น ผมอยากให้ทุกคนไปประยุกต์ใช้ เป้าหมายของผมก็คืออยากให้คนที่ทำงานราชการด้วย แล้วก็ทำงานเอกชนด้วยนำตรงนี้ไปใช้ในการต่อยอดนะครับ เพื่อยกระดับการทำงานของตัวเองนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ คลิปที่1นะครับ Introduction เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปครับเราจะมาเริ่มต้นเรียนรู้วิธีการนะครับสร้าง Excel ของเราเองทำ cost code และจากนั้นนะครับเราจะสอนวิธีการ link cost code ของเราเข้ากับ Object ต่างๆ ในโปรแกรม SketchUp เพื่อนำมาถอดปริมาณวัสดุและคิดราคาชีวิตดีๆแน่นอนครับทุกคนครับ